สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ ช่องใหม่ไฟไม่แรงนะ เพิ่งมาคุยอะไรดีอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก มีเรื่องเดียวนะที่จะมาบอกนะ หวย ฮานอย วันนี้นี่เคอีเราให้ผิดไปวันนี้นะ วันนี้มันไม่มา วันนี้มันหยุด เราจะมาให้ฮานอยนะคะ 444403045 นะ ตัวนี้ นะ แล้วเราให้ดูนะ ถ้าใครยังไม่เห็นนะคะ นี่ ไม่มีเรื่องอะไรหรอก มีเรื่องเดียวนะ ที่จะมาบอก นะ วันๆไม่ทำอะไรนะคะ นั่งคิดหวย ถ้าใครอยากได้หวยน่ะ ก็ทักมาได้ ปกติเราว่าง แต่เรามาทำช่องเนี่ย เพราะว่า ไม่รู้สิ เห็นคนมาคอมเมนต์ เห็นคนมา ดู เห็นยอดวิว เห็นคนติดตาม รู้สึกว่าดีใจอะนะ ภูมิใจมากเลยอะ ไม่ได้คิดทำจริงจังหรอกนะ ทำเล่นๆดูเผื่อนะ เผื่อมันฟุก เพราะว่ามีอีกช่องหนึ่งนะ แล้วเปิดไว้นานแล้ว ก็มีคนดูเยอะ ก็ชอบ แต่ไม่ได้เยอะมากหรอก แต่เราว่าภูมิใจ ทำอะไรของตัวเองแล้วมันภูมิใจนะ เราว่า นั่งคิดนะ นั่งทำแล้วว่าเราได้นะ ใครสนคะ แล้วจะมาเล่าให้ฟัง นะ ตอนนี้เอาฮานอยไปก่อน ฮานอย ฮานอยนะ อย่าลืมนะคะ ฮานอย กดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ นะ